นี่คือความอัศจรรย์ของดาวเรืองครับ ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะได้ ตัดดอกเลยครับ ถ้าย้อนคืนไปอีกสักประมาณสักยี่สิบกว่าวันเนี่ย เหมือนเราถอดใจทิ้งไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยแถวนี้ครับ แถวสุดท้ายเนี่ย แต่ตอนนี้ก็คือ กลับมาสวยครับ พอได้เก็บครับ นี่คือความ อัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าพืชหรือสัตว์ ที่เกิดขึ้นมาบนโลกหรือในจักรวาลนี้ มันจะมีธรรมชาติเฉพาะตัวของแต่ละอย่างไป เขาก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ที่จะกลับมาให้ได้ นี่ครับอย่างเนี่ยก็คือปล่อยเลยนะครับ เป็นต้นที่ นำกลับมาซ่อมนะครับ นำกลับมาซ่อมหลายรอบครับ ก็เลยไม่ได้เด็ดยอดแล้วครับ เขาก็เลย สูงกว่าเพื่อน เห็นหลายๆต้นนะครับนี่ อันนี้ก็ เหมือนจะไม่รอดแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้ว แต่ก็กลับมาได้ แต่สังเกตดูลักษณะของพื้นดินครับ ดินของเราจะร่วนซุยมากด้วย หลักๆก็น่าจะเป็นแมงกะชอนนะครับ ที่เป็นศัตรูของเราในตอนแรก แต่ดูแต่ดูพื้นดินโดยรวมนะครับ อันนี้เราไม่ได้ลงมาทำอะไรนานมากแล้วนะครับ ประมาณสักยี่สิบวันได้ ปล่อยเลย เพราะว่าฝนตกมาอีกรอบก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะตายไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไปทำผักสลัด ปล่อยเลย แต่พอฝนเริ่มหยุด น้ำเริ่มลดครับ รอบๆ เหมือนเขาก็จะกลับมา รีเซ็ตตัวอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดครับก็คือ ดินนี่แหละครับ มันร่วนดีมากครับ แถวหนึ่งนี่ ของเราน่าจะประมาณสัก สามสิบเมตรหรือยี่สิบกว่าเมตรได้นะครับ แถวที่เราปลูกนี่ ขี้วัวสาม สอบปุ๋ยนะครับสามถุงปุ๋ย ขี้หมูหนึ่งแล้วก็ขี้เป็ดหนึ่ง แค่นี้นะครับ ให้สัตว์ให้พวกแมลงเขาได้ชอนชัยพื้น ก็ดีครับร่วนดีมาก ร่วนดีมากเลยครับ ทั้งแปลงเลยนะครับ เนี่ยแถวนี้แหละครับที่ ดูแล้วที่แรกนี่ไม่น่าจะรอดครับ แต่ก็ กลับมามีความหวังอีกครั้ง ประมาณนี้นะครับ ถ้า ตอนที่เราปล่อยก็น่าจะประมาณนี้ครับ เนี่ย น่าจะประมาณต้นนี้ครับคือดูแล้วไม่น่าจะรอดครับ อันนี้ก็คือตายไปครับลมตายไป ไม่น่าจะรอดครับก็เลยปล่อยเลย แต่หลังจากนั้นก็ดูดีขึ้นครับ สำคัญคือนี่ครับ ดินที่แบบร่วนซุยมาก ปุ๋ยจะไม่ได้เยอะนะครับแต่เขา สิ่งมีชีวิตอยู่ข้างล่างครับส่วนมากก็เราก็จะเน้นพวก จุลินทรีย์เนาะ นี่ครับ ดินก็จะออกประมาณนี้ ก็ไม่ เท่าไหร่นะครับแต่ข้างล่างก็คือเขา เจาะได้พรุนมากครับ เจาะได้พรุนมาก นี่คือสิ่งที่เราได้นะครับ ส่วนผลผลิตพวกนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่จะหล่อเลี้ยง พื้นดิน หลักๆ กลับมาเลี้ยงตัวระบบก็คือคนด้วยแล้วก็ ดูแล เขาไปด้วยนะ หลักๆก็คือ พัฒนาดินครับ เอาตามที่เราทำได้ครับ นี่ครับคนละรหัสนะครับสามแถว สามแถวนี้ก็คือรหัสหนึ่งออกดอกไปแล้วครับ นี่ครับ ออกดอกเก็บได้แล้ว เป็นวดีรินนะครับมีสามรหัส ส่วนสองแถวนี้ก็เป็นอีกรหัสหนึ่งครับ ยังไม่ออกดอกแต่ก็ รหัสนี้ดูจาก เพื่อนที่เอาไปปลูกก็ดอกใหญ่ครับก็เลยช้าแล้วก็ แสดงลักษณะที่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่จะใหญ่ สวยแค่หัวร่องตรงนี้แหละครับ นี่คืออีกรหัสหนึ่ง แต่ถ้าไม่หยุดชะงักตอนนั้นไปสักยี่สิบวันนี้ก็โอ้โห คงจะสูงมากแล้วครับ อันนี้ขนาดชะงักแล้วก็หยุดไปก็ยังได้แค่นี้ ไม่ได้พักดินนะครับ ปลูกต่อเนื่องไปเลย เลยมีหลายโจทย์แต่กับปัจจัยที่มันมีก็เลยทำให้ ออกมาไม่ดีครับ แต่ก็ยังกลับมาพอที่จะให้เราได้กลับมามีทุนนิดหน่อยครับ คงเก็บได้นิดหน่อย ได้ค่า ต้นพันธุ์ได้ค่าปุ๋ยนิดหน่อย ให้ระบบมันเดินได้ต่อไป นี่คือความหวังของทั้งหมดนะครับ สำหรับแปลงใหญ่ของเรา ไม่อยู่ในกลุ่มนะครับ แต่จะทำตรงนี้ให้เป็น ที่สาธิตว่า ปลูกด้วยระบบ อินทรีย์ครับ ออกจากระบบที่เขาเป็นอยู่ออกมานิดนึง ไม่มีรถไถแล้วนะครับนี่ ใช้จอบอย่างเดียว ก็คือพรวนๆเฉพาะที่เป็นร่องนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยลงหมักแล้วก็ปลูกเลยต่อเนื่องเลยครับ ใช้หลักการใช้วิธีการตามเพื่อน ต่างๆที่มีทั้ง YouTube และ Face และในช่องทางต่างๆนำมาปรับใช้ นี่คือ แปลงสาธิตของเราซึ่งใกล้จะ ได้เก็บ ผลผลิตครับ อีกสัก อาทิตย์ก็คงจะได้ลงมีดแรก เก็บกันเต็มที่ครับเดี๋ยวได้ยังไงก็มาอัปเดตกันต่อไปครับ